สวัสดีครับทุกท่าน TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับนะครับ วันนี้เป็น EP พิเศษ นะ ก็ขณะนี้กำลังขับรถไป นัดเจอน้องชายนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปชมนี่ ไม่ได้ชมทีมชาติไทยในสนามเป็นๆมาตั้งแต่สมัยพี่ซิโก้คุมทีม ไทยเตะคัดเลือกบอลโลกกับออสเตรเลียที่ราชมังนะครับ ก็โห หลายปีอยู่ละฟุตบอลโลกครั้งนู้นเลยนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะ เป็นการออก field ครั้งแรก แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศนะ ในสนามแข่งขันว่าเป็นยังไงมั่ง Arsenal ก็อยู่ในใจแต่บอลไทยมันสายเลือด ก็ต้อง มีจังหวะหรือมีโอกาสที่ดีเหมาะ ก็ไปให้กำลังใจนักเตะไทยหน่อย นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันที่สนามแล้วกัน ตอนนี้อยู่ในรถแล้วนะครับ นี่น้องชายมารับนะ แฟนผีแดง
เฮ้ย
<laughs> นะครับ
พูดงี้เดี๋ยวทีมตกรถเลย
ก็เป็นการ ไปเชียร์บอลไทยในสนามในรอบ 4-5 ปีนะ เพราะว่าครั้งสุดท้ายก็ไปกับเขานี่แหละ ไปเชียร์ไทยกับออสเตรเลียนะครับช่วงสมัยพี่ซิโก้ ก็เดี๋ยววันนี้ดูที่ว่ามาโน่คุกลิ้งจะเป็นยังไง เพราะว่า นึกว่าเป็นแมตช์ไม่สำคัญแต่ไปมาเนี่ย แมตช์นี้สำคัญเพราะว่าถ้าเผื่อสมมติว่ากัมพูชาชนะเราได้ เขาก็มีโอกาสเข้ารอบรองนะ เพราะฉะนั้นโอ้โหแมตช์นี้ยังถือว่ามีความสำคัญอยู่นะก็ไปดูกันไปเก็บตกบรรยากาศบอลไทยกันเตะช่วงรับปีใหม่นะครับ อีกสักแป๊บนึงก็คงจะถึงละ นะไว้เจอกัน
คนน่าจะเยอะนะวันนี้ คนจับตาดูเยอะ เดี๋ยวมันต้องเลยปั๊มน้ำมันนะทางเข้า
ถึงแล้วครับพี่น้อง ศูนย์กีฬาธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ อู้แต่ดูเยอะนะคน เข้ามาในสนามแล้วโอ้โหคนเยอะนะครับ นะตอนนี้ถือว่า กองทัพสีน้ำเงินนะครับเพียบเลย ของกินก็เยอะ เดี๋ยวไปหาตั๋วก่อนเรื่องของเรื่องคือ ตั๋วยังไม่มี ได้บัตรเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้กำลังนั่งรอครับ ก็เลยมาหาน้ำเก๊กฮวยดื่ม ต้องดื่มข้างนอกนะ เพราะว่าเขาไม่ให้เอาเข้าในสนาม ชื่นใจชื่นใจ เดี๋ยวค่อยไปเก็บภาพในสนามดู นั่งฝั่ง W เป็นฝั่งที่นักเตะจะเดินออกเลยนะครับ ก็ถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศดูฟุตบอลไทยเชียร์ฟุตบอลไทยหน่อย คนเยอะมากครับ วันนี้ถือว่าคนเยอะมาก เดี๋ยวเจอกัน
เอาตรงนี้เลยไหมล่ะ หรือไม่ก็ลงไปหน่อยให้มันเห็นสนาม
เออ
ต้องข้างบนหน่อยวะเธอ
มองไม่เห็นตรงไหนดิ
มันติดตรงเนี้ย
หา scoreboard อยู่
เออไหน
เป็นไรครับ
รอพี่เจมมาเรื่องมาให้
มาทางไหนดี หรือจากตรงนี้ นี่เลย
หลังจากได้บัตรแล้วนะครับ เราก็ขึ้นมาอยู่บนอัฒจันทร์เรียบร้อยในโซน W ซึ่งเป็นบัตรที่แพงที่สุดในสนาม 620 บาทเนาะ620 บาท ก็ถือว่าได้มุมดีนะครับ แทน
เล่นตำแหน่งไหนได้หมดแต่ว่าต้องเก่งในตำแหน่งนั้น
ก็อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับทุ่มครึ่ง kick off นะ ก็เดี๋ยวนำบรรยากาศมาให้ดู อีกครั้งหนึ่งนะครับ บรรยากาศ warm up ในสนามนะครับ อีกประมาณ ไม่ถึง 15 นาทีก็จะ เริ่ม kick off แล้ว ครึ่งชั่วโมงแหมเร่งเวลาเหลือเกิน
ไม่เล่นเกม
สวย ดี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  ครึ่งหลังเลย สวย เห็นอย่างเงี้ยฟิลิปโรเลอร์เลย โอ้โหย แน่นเหลือเกิน ดีดี โอ้ย ล้ำหน้าจ้ะ มุ้ยยิงมุ้ยยิง
มาดามแป้ง
ไป เดี๋ยวให้เราไปเดินทางโน้นพอเดินกลับ แล้วก็อย่าลืม ไปเก็บแก้วน้ำด้วยลูก แก้วเราอยู่ไหน
ก็จบไปแล้ว3-1นะครับ รูปเกมก็อย่างที่เห็นแล้วก็ ถือว่า ครึ่งแรก อึดอัดนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วก็จากการเปลี่ยนตัว ของมาโน่ พูลกิ้งก็ทำให้ รูปเกมของทีมชาติไทยเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีเลยแล้วก็ได้ประตูที่2อย่างรวดเร็วนะครับอาจจะมาเสียท่าถูกไล่มา 2-1 ให้หวาดเสียวเล่นนะแต่สุดท้ายก็พี่มุ้ยยิงลูกที่3สวยจริงๆนะครับก็ ทำให้ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เป็นที่เรียบร้อยนะครับดูทรงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะไปลุ้นเนี่ยว่าเข้าไปเจอใคร นะก็ประมาณนี้บรรยากาศ ก็อย่างคลิปที่เห็นนะครับ พยายามเก็บมาให้บ้าง ได้บ้างไม่ได้บ้างลูกยิงประตูได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าจังหวะอยู่ไกล นะ แล้วแบบที้ฮวยChannel Arsenal แฟนคลับนะครับวันนี้ก็ต้องจบไปเท่านี้นะถือเป็น EP พิเศษละกันในการที่มาเก็บตกบรรยากาศทีมชาติไทยในการแข่งขัน AFF Mitsubishi Electric ครับนะครับ2023ก็ต้องลำลากันคันนี้เนาะพบกัน EP หน้านะครับสำหรับที้ฮวยChannel Arsenal แฟนคลับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผม อ๋อหรือบอกไปแฟนบอลวันนี้ประมาณ 8,000 กว่าคนนะครับเกือบ 9,000 เจอกันใน EP หน้านะครับ ที้ฮวยChannel Arsenal แฟนคลับครับผม